บทบาทลอเรนเดย์สาวไร้เดียงสา แฟนตากล้องที่อยู่ดีๆก็อยากเล่นหนังโป๊ในภาพยนตร์เรื่อง X เมื่อกลุ่มถ่ายหนังโป๊ต้องมาเจอกับความสยองขวัญที่สุดแสนเกินบรรยาย X สองพันยี่สิบสอง เป็นหนังแนวลึกลับสยองขวัญเอาชีวิตรอดที่มันจะเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เมื่อกลุ่มถ่ายทำหนังโป๊ได้เดินทางไปบ้านพักเก่าแก่ในชนบทของเมืองเท็กซัสเพื่อหา location ถ่ายหนังโป๊พวกเขากะจะรวยและโด่งดังจากการถ่ายหนังโป๊ที่นี่ แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นฝันร้ายของพวกเขาที่ยากจะลืมเลือน ในเรื่องนี้เจน่ารับบทเป็นลอเรนเดย์สาวไร้เดียงสาแฟนตากล้องที่ไปช่วยแฟนถ่ายหนังโป๊ด้วย ในตอนแรกลอเรนเดย์ก็ต่อต้านการถ่ายหนังโป๊อยู่หรอก แต่พอได้เห็นฉากเลิฟซีนที่พระเอกจัดหนักจัดเต็มกับนางเอกจนร้องครางโหยหวนแล้วลอเรนก็เกิดอินขึ้นมา จนอยากเป็นหนึ่งในนักแสดงหนังโป๊บ้าง อื้อหือเจน